ลินลี่นี่นะเจ้า มีนิสัยหั้นอย่าง เวลาได้ขนมมาแล้ว ชอบเอาไปล่อขนมเข่งเจ้า ใครให้ขนมเข่งเปิ้นลู่กิน แต่ก่อนนี่ขนมเข่งก็ลู่กินอะถ้าเปิ้นลู่กินไม่ได้ยี่เขี้ยวใส่เปิ้นเจ้า และก็จะกาบโล่นตัวเจ้า ขนมเข่งหูแก้วเจ้าบะสนหนี แต่ลิลลี่ก็บละความพยายามนะเจ้า พอดูกาบเต็มปากเจ้าเสาะหาขนมเข่งเจ้า หั่นปะขนมเข่งแล้วเจ้า อยู่นี่กับขนมเข่ง เดี๋ยวพอนะเจ้าก็เดี๋ยวพอนางจะสัวขนมปังล่อขนมเข่งนะเจ้า นั่นสัวแล้วเจ้าลิลลี่ของเฮาเอามาล่อขนมเข่งแต๊ะมาแล่ขนมเข่งบ่เอากะ ขนมปังน่ะเนี่ย ของกินต่างๆนะเจ้า ถ้าเอาฮื้อลิลลี่เนี่ย ขนมเข่งจะบ่ยอมลู่กินเลยเจ้า จะใดก็ต้องเป็นของลิลลี่เจ้า พอเอาเตอะลิลลี่นี่นะ ของเปิ้นเปิ้นเอาหมดเจ้าพอละหวบหมดเก็บทุกชิ้นเจ้าเต้าที่จะเอาได้เอาหมด นั่นแล้วก็เอามาสวะไว้ ล่อขนมเข่งอวดขนมเข่งต่อไปเจ้า พอเอาเตอะนิสัยลิลลี่นี่นะ ใจนางนี่นะอยากให้ขนมเข่งเนี่ยเข้าไปลู่กินขนาดนะเจ้า นางบัดจิกินอ้วมมาได้ พอละพอนางดูเจ้า เล็งก็ขนมเข่งอะเจ้า <laughs> ขนมเข่งหูแก้วเจ้า ตึงบ่ยอมลู่น้องกินเด็ดขาดเจ้า ลิลลี่เนี่ยจะใดก็ตึงบ่ยอมหลงกลอ่าไอ้เป็นดีอินดูเจ้า จ้องพอก้าขนมเข่งใครให้ขนมเข่งไปลู่กิน ขนมเข่งก็บ่สนใจ ถ้าพอกันเจ้าว่าลิลลี่จะเป็นจะใด พอเด้อเออเปิ้นบ่ยอมลู่กินเป็นดีน่าเอ็นดูเจ้าเนาะจ้องพอแก้ขนมเข่งเจ้าใครให้ขนมเข่งเข้าไปลู่เจ้า ขนมเข่งก็บ่ยอมไปลู่น้องเลย ขนมเข่งเปิ้นใหญ่ละเจ้าเปิ้นบ่ลู่กินละอันอย่างถ้าเป็นของลิลลี่นะเปิ้นจะรอให้ลิลลี่กินเหี่ยก่อนเจ้า ถ้าจนลิลลี่บ่กินแล้วพวกเจ้าเปิ้นถึงจะเข้าไปกิน ขนมเข่งนี่นะ อ้อยเป็นดีอินดูแต่เจ้า พอดูปัญญาตาปีบๆอ่ะ เอ้ยลิลลี่เหยเนี่ยจะได้เปิ้นก็บ่สนใจ เปิ้นบ่เล่นตวยอ้ออ้อยน่าเอ็นดูแต๊ๆเลยเจ้า พอปัญญาเหรอ เออเนาะเนี่ยเจ้า ถ้าเปิ้นบ่ลู่กิน ถ้าเปิ้นบ่เล่นตวยก็เป็นจิเอี้ยเจ้าเป็นดีน่าเอ็นดูอ่ะเนี่ยอย่างใดได้อะเจ้า เปิ้นหัวนิสัยตัว เล่นบ่เลิก จุเปิ้นเข้าไปลู่กิน แล้วจะยี่เขี้ยวใส่เปิ้นจะเล่นกับเปิ้นนะกะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามช่องนกอ้วนๆตัวนะเจ้า ปะกันใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า